เอา FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ
ก็นอนท่าแล้วบ่ค่ะ
ฝันว่า
นอนอยู่
อืม
แค่ว่าญาติโยมเขาเจ้าโอ้เลขเขาเจ้าตายตัวนี้
หึ
อ๋อ
เลขเขาเจ้ามัน อีพอว่า ญาติโยมเขาเจ้าว่าโอ้อาจารย์ฝันจังซี่เลขมันตายตัวว่าซั่นหมายความว่ามันอยู่แล้วสิมันอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
หันคือหันหัวไปทางหอปู่
หาอีพอปูชีพขาวเมื่อสุศพแทนที่สิหันไปทางทิศตะวันตก
เจ้าค่ะ
เห็นปะ
ครับผม
หัน
นะครับผมเนาะ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมเนาะเอามื้อนี้เดินทางมา วัดจุมศรีครับผมเนาะมา กราบไหว้ องค์ปู่ชีปะขาวครับผมเนาะว่าตาม แนวทาง ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ชีปะขาวครับผมเนาะ มาเบิ่ง ติดตามรับชมรับฟังนำกัน ผมเนาะ
เจริญพรเจริญพร โยมพ่อมหาเฮงผ้ามวล
ครับ
กับแม่เกียบ
เจ้าค่ะ
อืม
165นะครับส่องต่างๆของเพิ่นมีหลายส่อง งวนซืนก็มีมั่ง
<laughs>
ค่ะทางเพจ Facebook
มีหลายอย่างหลายแซว
ครับผมมีหลายอย่างครับ
ผ้าให้ FC ของเฮาได้มีโอกาส มาพบปะ
ครับ
พระอาจารย์แน่
เจ้าค่ะ
มาหาตัวรับตัวดีแน่
เจ้าค่ะ
อืม
มาเบิ่งความเป็นมาสุขภาพเป็นจังไดใครยังคาลอยๆอยู่คือเก่าบ่ เพิ่นก็ติดตามหา
<laughs>
FC ไปไทยถาม ใน FC ของอาจารย์กันเป็นจังไดอาจารย์
ครับ
ขาดีละไปย่างดีละไปมันสิดีในเนาะ
อ้าวแจ้งข่าวค่ะพระอาจารย์
อืม
กับตอนนี้ก็เริ่มดีแล้ว
ลูกหลาน
<laughs>
โอ้เริ่มดีแล้วเห็น
ก็
เริ่ม
เดินเห็นยางแล้วมื้อนี้พี่
เริ่มดี
เออ
น้อง
เริ่มดีบ่ได้ถือไม้คันเฒ่าแล้วมือก็
อืม
เออ
ถือไม้คันเฒ่าอยู่
เอามาคันเฒ่าบ่มีมื้อนี้
อืม
แล้วมือนี่ไม้คันเฒ่าเพราะยังกินของพิษ
โอ
ฉันของพิษ
้
เนี่ยเพิ่นเอามาให้หยังฉันก็ต้องฉันเนาะบางครั้งมันหลีกเลี่ยงบ่ได้เด้อาหารการกินบ่มีเขาก็ต้องฉัน
ครับผม อืมครับผม
ทั้งเที่ยนะ
โอ้มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ใช้ถือไม้คันเฒ่า
อืม
ก็เลยมื้อนี้มันก็รู้สึกว่าโตเบา
เจ้าค่ะ
ก็เลยอันนั้น ก็ได้ย่างเอ้ามื้อนี้ตะกุ้งก็เฮ็ดงานเฮาซั่นดอก ก็คือสิ่งที่อาจารย์ได้บอกที่เก่าหั่นล่ะว่า มันเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ว่าอาจารย์ว่าไปวัดจุมศรีวันที่ 27ไปวันที่27อาจารย์เข้ากุมศรีวันที่27
27
ครับผม
เพิ่นก็ไปเห็นพญานาคสองตัวอยู่ใน ศาลอีพอ
อืม
หืม
พญานาคสองตัว
อืม
อันเขาเจ้าลอกคาบ งูลอกคาบโตคือยังพญานาคสองตัว
โอ้ อยู่ในศาลปู่
ในศาลปู
โอ้ครับผมครับผม
ตู้กระจกนะได้ตู้กระจกนะ
โอ้ยตู้กระจก
อาจารย์เลยไปนอนอยู่นั่นย่ำเว้นนอนเรียบร้อยไปโยมอาจโยมก็บ่บอกเด้
เออ
จำวัดเรียบร้อยตื่นขึ้นมาโอ้ยใครเห็นงูมนพาสบงเพิ่นว่าซั่นน่ะ
อัน งูอีหลีเนาะเจ้าค่ะ
งูอีหลี
โอ
งูอีหลี้ ขอบคุณได้
เอาไม่ออก
เอาว่างไว้ ว่างไว้
สาธุเจ้าค่ะ
อืม
น้ำนี่ก็มาจากจุ่มซีพุ่นละแบ่งกันผู้ละครึ่ง
ครับ
โอ้คุณแล้วจะรวย
<laughs> พอเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็เลยบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ งูสองตัวนี้มาถ่าอาจารย์สองมือที่แล้วว่าซั่นนะ
งู
อืม
สองตัว
แม่น สองตัวมาเฝ้าอาจารย์ที่สองมือที่แล้วว่าซั่น
เจ้าค่ะ
บัดนี้ไปก็เลยเข้าไปเบิ่งกับเพิ่นก็นอนลุงงอยู่ บัดนี้ก็เลยตีเป็น7 งูสองตัว72มันก็ออก272หั่นเด้
ครับผม
อืม
งวดที่แล้ว
โอ
งวดที่แล้ว
แม่น
้
งูสองตัว ออก27แม่นเลยค่ะ
272
272
ไปถ่ายอยู่สองมือ งูสองตัวงูก็เป็น7
อืม
7 2 7นะเป๊ะเลย
ครับ
อืม
เขาเจ้าก็ได้กันแต่ได้ผู้ละครึ่งเขาเจ้าบ่ได้เต็ม
ครับผม
09มื้อนี่09นี่ตาแขก099ของตาแขกฝัน
09เนาะ
โอ
เขาเจ้าก็ซื้อ
้
มันก็ดี มางวดนี้ก็ อาจารย์ก็เลยมาพิจารณามีความรู้สึกที่ว่าล่ะที่เขียนให้นั่นล่ะ
เจ้าค่ะ
704แต่อาจารย์มัก0440สัตว์0440มักตัวนั้น
ครับผม
เพราะว่าไป
บุญวันที่4พร้อมนี่เจ้าค่ะ
ใช่บุญวันที่4ที่อาจารย์เปรียบเทียบก็คือว่านี่แหละหอระฆังนี่ ฉลองวันที่ 25เลขออก้
อืม โอ
เจ้าค่ะ
ครับผม
5255 นี่ละ5255เลขออกก็เลยคิดว่าในตัวนี้ อาจารย์ก็ตัวเองเป็น7ก็เลยตีเป็น704 704ที่เฮ็ดไปนั่นละ
อืม
โอ้ครับผม
เป็น704แล้วบัดนี้ก็13พระ13รูป ตอนแรกว่าสิเป็นพระ17รูป
อ่า โอ้
มันบ่แม่นพระ
นัดหมายไว้
แม่นนัดหมายไว้ก็เลยพระเจ้าไปเที่ยวอิหยังก็เลยบ่มี ก็มีอยู่พระ13รูป
โอ
13ลูก
พระ 13รูป
้
มาสวด แล้วก็นั่งรำ 61 อันคือเฮา
ครับผม
คือบางครั้งนี่ เพิ่นบ่ได้ให้ตามตัวเลขเด้เพิ่นให้ตามที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้น
ครับผม
ที่พอผู้ชี้ประขาวมันสิเป็นเพิ่นสิเป็นจังซั่น
ครับผมครับผม
สิเป็นจังซั่นเพิ่นได้กลัวมัน
อืม
พอกลับมาเด้บัดนี้กลับมาฮอดวัดมานอนมัน มาจำวัด คือจังฝันเข้าไปคือฝันว่าไปวัดจุมซีล่ะ
หลังจากบุญแล้วนะบ่
แม่นหลังจากที่ให้ไปแล้ว
อ่า ครับผม
หลังจากที่ให้ไปแล้วคือจังเจ้าของกลับขึ้นไปหาไปวัดจุมซีคือเก่า ไปโอ้ยคนห้องไห้เต็มวัด
เจ้าค่ะ
ย่างเข้าไปมีแต่ศพเต็มวัดเลย
โอ้เป็นศพเลย
ศพนอนนอนเต็มวัดเลย
โอ้
หมองนี่ก็ตายตายก็มีญาติโยมเขาเจ้าก็อยู่นำ
ครับผม
กูอยู่เป็นกลุ่มไผกลุ่มมันย่างเข้าไปโอ้ยแทบจะย่างเข้าบ่ได้
อ
เพราะมีแต่ศพ
ื ม
แต่ก็บ่ฮู้ว่าศพไผอีกล่ะบัดนี้
คือมันหลาย
มันหลายเกินไป
อืม
คือเฮาก็บ่ฮู้ว่าศพอิหยังป้าศพอิหยังคือมาหลายแท้ว่าซั่น
ครับ
ผู้คนก็ไหวอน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 ศพนั้นบ่ได้หันทิศไปทางทิศตะวันตกออกเด้ทิศตะวันตก หันไปทางอีพอปู่ชีปะขาว หันหัวไปทางนั้นเมิดเลี้ยงไหลทรายไหลทรายไหลทรายครับ
โอ้
สันเดก็ป้าดฝันจังซี่มันสิเป็นจังได๋วะ
อืม
อืม
คิดว่าเป็นจังไดเอา FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ
แล้วมานอนท่าแล้วบ่ค่ะ
ฝันว่า
นอนอยู่
อืม
แต่ว่าญาติโยมเขาเจ้าโอ้เลขเจ้าตายตัวนี้
หึ
อ๋อ
เลขเขาเจ้ามัน อีพอว่า ญาติโยมเขาเจ้าว่าโอ้อาจารย์ฝันจังซี่เลขมันตายตัวว่าซั่น หมายความว่ามันอยู่แล้วจังซี่นะมันอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
หันคือหันหัวไปทางหอปู่
หาอีพอปูชีพขาวเมื่อสุศพแทนที่สิหันไปทางทิศตะวันตก
เจ้าค่ะ
ครับผม
เห็นปะ หันหัวไปทางทิศตะวันหาอีพอปูชีปะขาวเมื่อ
อืม
เขาเจ้าเลยว่าป้าเลขมันตายที่พระอาจารย์ว่าซั่นเลขมันอยู่แล้วว่าซั่น
อืม
ถ้าอยู่อาจารย์ก็มีแต่ตัวเดียวเพราะว่าถ้าอาจารย์ฝันเห็นคนตาย คืออย่างนี้มันจะเป็น04ไง
โอ้สุด
มันจะเป็น04เป๊ะเลยเด้
โอ
มันจะเป็น้ 04คือคนนอนในโล่งโล่งก็เป็น04ตายนี่คือศูนย์อยู่แล้วมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
ครับผมตายคือ อันนี้คือนอนเต็มวัดเลยตายเต็มวัดเลย
แมนตายเต็มวัดเลยป้าดว่า คนก็ให้วอนวอนกันโอ้ย
อืมเสียงคนไห้
แต่ก็บ่ฮู้ว่าศพไผ
แต่ว่ามันหลายเนาะ
มันหลายเกินไปย่างไปปานสิเหยียบศพโลดคนมันละย่างเลยข้ามไปศพไปหาอีพอปูชีปะขาว
อืม อื ม
นะนี่ล่ะ มีฟันเทียเดียว
อืม
เมื่อวานนี่ก็ไปนอน อยู่หม่องอีพอละนอนอยู่ในตู้กระจกนั่นล่ะ
อืม
นอนไปนอนไปคือจังแม่ม่าไปเอิ้น พระอาจารย์พระอาจารย์สตื่นสะดุ้งขึ้นหาไผก็บ่เห็นเอ้าพากันไปใส่เหมือนตอนกำลังสินอนคนเต็มอยู่
โอ้
ชั้นเขาแล้วคนเต็มอยู่แล้วสิพักผ่อนพวกแม่สายแม่หยังก็เต็มกันแม่สำลีหยังก็เต็มกันนั่งคุยกันโรเจ๊ๆมาหาสะดุ้งตื่นคือจังคนเอิ้นเนี่ย
ครับผม อืม
พระอาจารย์เอิ้นสามเทียหรือว่าแม่ม่าแล้วเอิ้น ตื่นสะดุ้งขึ้นมาบ่เห็นไผจะคนบัดเอ้าคนไปใส่เมื่อซั่นดอก
อืม
พอซี่รีก็เลยว่าโอ้เขาเจ้าแล้วแล้วพระอาจารย์กลับเถาะว่าซั่นก็เลยกลับมาวัดว่า
อืม
เนี่ยคือฝัน
อืม
อยู่แล้ว
เพราะว่าเพิ่นอยู่แล้วอันนี้ก็คือพิจารณาเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
คือเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่ามันต้องมีศูนย์แน่
อ่าเพราะตายเรียงเลย
ๆอาจารย์คิดว่ามันต้องมีศูนย์แน่ๆเลขงวดนี้จังได๋ก็ต้องศูนย์
อ่า
ศูนย์แน่ๆแต่ในหลักของอาจารย์ก็04คือว่าคือฉลองวันที่
อืม
วันที่4ค่ะ
4วันที่4ก็เลยอาจารย์ก็เลยพลาดเป้าเพราะว่าทุกครั้ง ที่ฉลองเลขมันสิออกโตที่ฉลอง
อืมฟังให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่ากุดแฮก็ตามฮุกแต่อาจารย์ก็ไปวันที่19มันก็ออก19
แม่นๆ
แม่นครับ
เป๊ะเลย
อันนั้นแตกอีหลี
แม่นแม่น
ปูชีปะขาวแห่ไปเมื่อวันที่19 มันก็ออก19แม่นบ่
<laughs> ครับ
ปีนั้นเราแห่ไป
ครับผม
ที่แห่ไปตอนนั้น
19 โอ้
อื
นะเพราะว่าอาจารย์คิดว่าเอ้ยพอนี่เราก็ให้เพราะว่าเราก็อยากสร้างเนาะ
ม
ค่ะ
เพราะอาจารย์ภาวนาไว้แล้วเด้อ
หืม
ถ้าสร้างถ้าแปลงเด้อญาติโยม สร้างแปลงสิอาจารย์สิสร้างพญานาคสูง20เมตร2 โต
20
สูง20 เมตรเลย
แมน2โตอยู่พุ่นละ
โอ้
ยุมสี
โอ
โอ
้
้
ที่เก่าไรสามงานนะที่อาจารย์บ้างเป้าหมาย
ครับผม
ค่ะ
ก่อนแต่ตะกี้อาจารย์สิสั่งมันก็เลยมีเหตุวิบากกรรมอาจารย์ต้องออกไปก่อน
เจ้าค่ะ
ครับผม
บัดนี้อาจารย์ได้ว่าสิได้หวนขึ้นไปเฮ็ด
อืม
คือไปเก็บสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดบ่ได้แล้วคือปะละอะไรคือบนบานศาลกล่าวไว้ซึ่งต่างๆไว้ว่าเจ้าของสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เคย ครับผม
ต้องให้แมคโครกลับมาก่อน เพราะว่าแมคโครมันสำคัญดิ
อืม
เออ
ชั่วโมงละ2เท่าไหร่เขาว่า
เออ
มันแพง
โอ้
ชั่วโมงมือละ 20,000 กว่าบาทดิชั่วโมงหนึ่งมือหนึ่ง
อืม มือหนึ่ง
อ่า
มือละ 20,000 กว่าบาท
อืม
25,000 ประมาณนั้น เพราะว่า 25,000 เขาจะคูดได้หลายเด้แมคโคร
อืม
เฮาสิจ้างให้หยังถ้าเฮาของมีของเฮามีก็รอของเฮามาก่อน
ครับผม
เจ้าค่ะ
แล้วก็มีแต่จ้างคนขับแค่นั้น
อืม
โอ
แล้ว
้
อืม
เฮาก็เทคูนขึ้นเป็นสระใหญ่หมดแหละอยู่ข้างหลังเป็นสระเลย
มองที่เจี๊ยบย่างไปคุณน่ะ
แม่น
โอ้
ทั้งนั้นสิเป็นสระหมดดิพอ
อยู่หลังวัดค่ะที่พระอาจารย์พูดด้วยพี่น้องเด้อ
สระหมดแล้ว บัดนี้ก็
อืม
ต้นสาดที่มันหลายๆก็ตัดลง เฮ็ดสะพาน
อืม
ย่างเข้าไปหา พญานาคสองตัวนั้นพญานาคสองตัวก็สิพ่นน้ำลงมา
โอ้
เป็น
อืม
อืม
บักใหญ่อยู่นั่น
อืม
ต้นสาดนั่นก็สิเป็นบันไดเป็นสะพานเฮ็ดเป็นสะพานข้ามไปก็สิเลี้ยวลงไปเห็นปลาลอยลิบๆๆๆพุ่นแหล้ว
สะพาน โอ้พระยาให้อาหารปลาตะบานนี่
ครับผม
ก็สิได้เบิ่งก็สิว่าคิดว่าอยากให้เป็นนักเป็นหม่องท่องเที่ยว
<laughs>
เจ้า
ครับผม
เป็นท่องเที่ยวจุดหนึ่ง
อื
เฮ็ดจากนี้แล้วก็สิได้ไปกุดแห่ไปเฮ็ดต่อกุดแห่ให้มันแล้ว
ม
โอ้
พุ่นเด้
อืม
ก็รู้ก็เบิ่งสังขารเจ้าของกันเนาะเบิ่งสังขา
เจ้าค่ะ
<laughs>
รของอายุมันสิฮอดเท่าใดก็สิรอเบิ่ง
เออ
เอามือนี้ว่ามีแม่ขั้นเท่าเลยเนี่ยเหรอเจ้า
ก็ย่างเที่ยงเติบอยู่เที่ยงเติบ
อืม
อืม
อยู่มื้อนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้น แล้ว
โอ้ตั้งแต่ฉลองมาพระอาจารย์รู้สึก
ก็ดีขึ้น
อืม
โอ
ดีขึ้น้ดีอยู่
สาธุเจ้าค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่า มีแนวดีๆนะ
ค่ะ
มีเนี่ยหลายอย่างที่มันดีๆขึ้น
เจ้าค่ะ
สิ่งใดที่เฮาคิดกังวลอยู่มันก็ดีขึ้นได้รับข่าวดีๆขึ้นจังซี่
เจ้าค่ะ
ก็ทำให้รู้สึกว่า เมื่อจิตใจเฮาดีขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้นสิ่งต่างๆมันก็ดีได้เห็นบ่ถ้าอันใดเฮาอุกอังทางเทนมันเห็นสุดลงดิสุดลงสุดลง
ครับผม อืม
แห่งเฒ่า แห่งสูงอายุแล้วบ่เฒ่ายิ่งสูง
<chuckles>
เมื่อกี้ก็ออกนะเจ้าค่ะ
อายุแล้ว
เออ
นี่แต่60นี่แหละพระอาจารย์ว่ามันกลับหัว
เออ
อันได้รถอาจารย์
ทะเบียนรถ
เออ
709เต็มๆ
อืมอืม
709 7กับ1ตัวเดียวกัน019เขาออกแม่นบ่ มันกับมันบ่หนีจากรถคันนี้อีหลี
<laughs>
เมื่อนั้นก็ว่าแต่ปืดไปเปิดประตูอยู่น่ะ
อืม เออ
ก็ออกทั้ง3ตัวเลย
เออเล่นเนาะ
ออกทั้ง3ตัวเลย นี่ก็แปลกอยู่แต่ปืนคือว่ามาหา
อืม
โอ้ย
<laughs>
เพราะว่าจังได๋เรามักเล่นเลขเนาะ
เออ เออเรามักเนี่ย
เรามักเล่นเลขตลอดปืดแต่ปืดคือว่ามาบอกดอก
เออเออเรา เออ มีเด็ดตลอดเด้
ไปแล้วแป๊บเดียวตัวไปลงหยังก็ไปฉลากศูนย์ฉลากรถก็ถึงฮู้ตัวว่าตัวใดตัวใด
เออ
อาจารย์ถ้าอาจารย์สร้างแปลงตัวมาสร้างซอยตัวเนาะจังสิว่าจังได
<laughs> เออ
มาสร้างซอยอาจารย์ตัวอ้าวจังซั่นล่ะ FC
เอาครับ
เจ้าค่ะ
ทุกผู้ทุกคนอาจารย์ก็มี
ผม
อันละเล็กอันละน้อยให้พิจารณาเนาะ
ครับ
พิจารณาเบิ่งเพราะเลขของโตของอาจารย์ที่นั่นกับบ่ได้คำนวณบ่ได้อิหยังดอกคือตาม
อืม
สิ่งต่างๆที่เพิ่นอยากจะให้เฮามันสิดลใจเฮาให้เฮาตัวนั้นโลดแต่บางกี้ก็ออกเด้ ไปออกออมสิน
อืม
513มันไปออก415
อืม
แม่น
ออกออมสิน
ไป
อ
เลขแลนไปืแล้วออกออมสินเลขตัวนั้น
ม
พิจารณาดูนะพี่น้องเด้อ
อื
ไปได้สร้างนำกันกับพระอาจารย์
งวดนี้เป็นของพ่อของปู่ชีปะขาว
ครับ
โดยแท้แต่จะมาสร้างถ้าได้ก็คอยว่ากันเนาะ
เจ้าค่ะ
ครับผม
คอยซอยเหลือซึ่งกันและกันมากก็สิได้สร้างอีหลีเด้ บ่ได้สร้างอีหลิน งวดนี้
อืม
คือตั้งใจแล้วตั้งใจต่อเพราะว่าเข้าไปก็
เจ้าค่ะ
ญาติโยมก็เริ่มสามัคคีกันแล้ว
เจ้าค่ะ
ครับผม
มันก็สิดีขึ้น
อืม
จะดีขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างอยู่อ่ะก็ขอบบุญขอบคุณ
อ๋อครับผม
แอดมิน มหาเฮงมวลซืนมหาเฮงพารวย
อืม
กับแม่เกียบ เพิ่นได้มา ถามไทยสารทุกข์สุขดิษมาเยี่ยมมาเยียนเนาะโอ้ยอยู่ฝุ่นเสียงบ่มีที่หันกัน <laughs> มาใหม่นะขอบบุญขอบคุณหลายๆสาธุขออนุโมทนานำ
เอาครับผม เอาสาธุสา เอาสาแนวทาง ปู่ชีปะขาว วัดจุมศรีครับ เนาะอย่าพลาดเด็ดขาด งวดประจำวันที่16มิถุนายนครับผม มาพี่น้อง เอา มาขอพร ปู่ชีปะขาวน้ำกันได้พี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีหมานเพราะว่า เพิ่น ที่ได้สร้างในแปลง เนาะต่อเติม พื้นที่ข้างหลังเอาสร้างองค์ปู่พญานาค
ค่ะ
สูง20 เมตร
20
ครับผมเนาะเพราะอาจารย์เพิ่นเคย ว่าไว้เพิ่นสิอยากเฮ็ดให้สำเร็จเนาะ ก็เลยให้โชคให้ลาภงวดนี้มาขอพรปู่ชีปะขาวน้ำกัน เนาะ ถ้าได้ ก็สิได้เฮ็ดให้เพิ่น เนาะขึ้นอยู่กับ ปู่บารมีปู่ ขอให้โชคให้หมานครับ